ข้างๆผมครับ
ไก่อบเต้าเจี้ยวค่ะ มียอดคะน้าอยู่ข้างๆ
ไก่อบเต้าเจี้ยวมียอดคะน้าอยู่ข้างๆดู
ใช่ค่ะ
แต่ที่ยังคงไว้และถือว่าวันนี้เป็นทีเด็ดเป็นพระเอกนางเอกของวันนี้เลย คือ หมูเค็มและหมูหวาน
ใช่ค่ะ
สูตรหมูเค็มหมูหวานนี่ ครั้งแรกตัวพี่ปังได้ทานตอนเด็กๆไหมฮะ
ก็อร่อยถือว่าใช้ได้ค่ะ
ครับ
คุณป้าเขาช่วยสอนมาอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไทยนิยมชมอร่อย
ค่ะ
วันนี้ผมมาถนนจักรวรรดิเทปนี้เลยไม่มีคุณตือคุณจิ๊บนะฮะเพราะว่าผมมาเจอขุมทรัพย์ด้วยตัวเองครับ อยู่กับเจ้าของร้านครับพี่อารมณ์กลัดแพรหรือครับ
พี่ปังค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีคำว่าแม่อ้อนคือคุณแม่ของพี่ปัง
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ สาขานี้รสชาติถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือรสชาติเหมือนดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมเลยค่ะเพราะว่าเครื่องแกงอะไรทุกอย่างเราทำเองหมดเลยค่ะลูกชิ้นเราก็ปั้นเอง
พี่ปัง ครับ เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยลูกชิ้นที่บอกปั้นเองเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่คือลูกชิ้นนะคุณผู้ชมฮะปั้นเองต้องเป็นแบบนี้นะฮะข้างๆผมครับ
ชิ้นใหญ่ๆไก่อบเต้าเจี้ยวค่ะ มียอดคะน้าอยู่ข้าง
ไก่อบเต้าเจี้ยวมียอดคะน้าอยู่ข้างๆดู
ๆใช่ค่ะ
อันนี้คือ
ไข่เค็มหมูสับ ไข่ปูจ๋าหรือไข่ระเบิดที่เขาชอบกันค่ะ
ไข่ระเบิดหรือไข่ปูจ๋า
ทานคู่กับน้ำจิ้มจะอร่อยมากค่ะ
น้ำจิ้มต้องน้ำจิ้มอะไรฮะ
นี่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มนี้นะต้องมาด้วยกันนะ
ใช่ค่ะต้องทานคู่กันและจะอร่อยมาก
ครับ ครับ ดูไทยนิยมชมอร่อยคนที่ชมอยู่ในรายการก็มักจะถามว่าราคาเท่าไหร่เพราะถ้าเป็นอย่างเงี้ยอยู่ในห้างนี่หลายร้อยนะฮะแต่พอมาอยู่ที่ร้านข้าวแกงแม่อ้อนเท่าไหร่ครับคู่นี้
ค่ะ ค่ะชิ้นละแค่30ก็คู่หนึ่งก็60เอง
ชิ้นละ30 บาทดูดิไข่เค็มเต็มๆ
ใช่ค่ะ ใช่เต็มลูกเลยค่ะ
นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อกี้หน่อยอันนี้เมนูนี้
ไก่อบเต้าเจี้ยวยอดคะน้าค่ะ
เท่าไหร่ครับจานนี้
70ค่ะ
แบบนี้เลย
ใช่แบบนี้เลยค่ะ
70บาท แกงลูกชิ้นฟักนะครับถ้วยนี้เลยนะครับ
60เหมือนกันใช่
60 บาท ส่วนใหญ่ถ้วยละ60 นะครับ
ใช่ค่ะอันนี้น้ำพริกลงเรือมีไข่เค็ม
อันนี้นี่เป็นที่ฮอตฮิตที่นี่นะเพราะว่าที่นี่นี่มี
ใช่ค่ะใช่
แบบอยู่ในถุงอยู่ขายหน้าร้านเพราะว่ามัดถุงไม่ทันนะฮะครับผมอย่างนี้เท่าไหร่ครับจาน
น้ำพริกลงเรือ ใช่ ใช่ค่ะ 60เท่ากันค่ะ
อ๋อคือส่วนใหญ่จะจานละ60 หมดเลย
ใช่ค่ะ จะมีหมูที่90บาท
แต่หมูเนี่ยทีเด็ดและสำคัญเพราะว่าหมดทุกวันนะครับ
เป็นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมูเค็มและหมูหวาน
ใช่ค่ะ ใช้หมูสามชั้นจานละ90ค่ะ
จานนี้คือ จานละ90 แต่เนี่ยถือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
signature นะเป็นลายเซ็นของร้านนี้เลย
ใช่ค่ะ
มีคนบอกว่าที่เนี่ยหมูเค็มหมูหวานเนี่ยขายเป็นกิโลกิโลเท่าไหร่ครับ
900ค่ะ
หมดนะครับมีคนบางคนมาซื้อเป็นกิโล
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมเองเนี่ย บอกคุณผู้ชมว่าเด็กๆเคยมาทานนะครับแต่ว่า ไม่ได้ทานนานแล้วผมก็จะว่าตั้งแต่สมัยป๋าทวีนะครับสมัยแม่อ้อนตอนนั้นอยู่ตรงร้านที่อีกร้านหนึ่งที่ไม่ใช่ตรงนี้
ใช่ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะริมคลองใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ริมคลองเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วมาวันนี้หมูเค็มยังเหมือนเดิมไหม นุ่มมากครับ
อร่อยไหมคะ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่ค่ะ เราเอาสูตรดั้งเดิมมาทำค่ะ
ครับ หมูหวานล่ะ
ลองหมูหวานก็ได้ค่ะ
ครับ อร่อยจริงๆหมูเค็มเนี่ย ผมอยากบอกว่ายกให้เป็นที่หนึ่งนะ หมูเค็มที่นี่คือสุดๆอร่อยมากส่วนหมูหวาน เหมือนเดิมอร่อยมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกชิ้นปลากรายที่ปั้นเอง
ใช่
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ครับ มีตอนนี้ ร้านเปิดได้กี่โมงกี่โมงฮะ
7 โมงค่ะปิด3 โมงเย็น
7 โมงเช้า
ใช่ค่ะ
ถึง3 โมงเย็น
ใช่ค่ะ
พี่ปังนี่ดูแลร้านเองตลอดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะทำกับข้าวเองด้วยบางครั้ง
ทีม ทำกับข้าวเอง
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้คุณแม่ก็ให้มาเฉยๆ
นะครับ ครับ
ไม่เพราะว่าอายุมากแล้วเราก็ไม่ได้ให้แกทำแต่คุณแม่มาคอยดู
ครับ ครอบครัวนี้ น่านับถือนะฮะ มีคนบอกครอบครัวนี้ขยันมากขยันจริงๆขยันทำมาหากินแล้วก็รักษาสูตรเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยทุกคนตั้งแต่สมัยแม่อ้อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักษาสูตรต่างๆของร้านป๋าทวีไว้ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ
ใช่ค่ะใช่ เพราะเครื่องแกงปั่นเองพริกแดงเราก็ปั่นเอง
ครับนะ
พริกเราก็บดเองตำเองไม่เคยซื้ออุปกรณ์ที่จะผัดมาเลย
ครับ ปลากรายที่หนึบ
ใช่
ปลากรายแท้ๆ
ใช่ค่ะ
แป้งน้อย
ไม่มีเลยค่ะที่ร้านไม่ใส่เลย
แป้งไม่มีเลยอ่ะ
ร้านนี้ไม่มีแป้งเลยค่ะ
ก็60 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห
<laughs> ตอนนี้กะทิก็แพงแล้วนะคะแต่เรายังขายเท่าเดิมเพราะว่าเราขายลูกค้าในสำเพ็งอะค่ะ
ใช่ ครับ ครับ
เป็นลูกค้าเราประจำอยู่
ลูกค้าประจำ
ใช่เพราะว่าคนทำงานก็ทานได้
ไม่อยากขึ้นเจ้าของร้านไม่อยากขึ้น
ใช่ค่ะขึ้นลำบากมาก
ใช่แล้วเราก็ไม่อยากขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ <laughs>
ครับ ร้านข้าวแกงที่นี่เปิดวันไหนบ้างครับ
ทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุด
จ้ะนอกจากว่าจะสลับกับพี่โยหยุดเอาประมาณนี้ให้คนดูแลใช่ค่ะ
แต่ว่าเปิดทุกวัน นะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
7 โมงถึง3 โมงเย็นค่ะ
7 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นเท่านั้นนะ3
ค่ะ
โมงเย็นนี่คือหมดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปกติอาหารหมดทุกวัน
ทุกวันค่ะเพราะว่าเราทำใหม่หมดทุกวันไม่มีของขาย
ทุกวัน ครับ นอกเหนือจากคนที่มาทานที่ร้านคนก็ยังซื้อกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็สะดวกมีทางแกร็บมีทางอะไร
ใช่ ใช่ค่ะใช่
โทรมาสั่งได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ขึ้นเบอร์ไว้ก่อน นะครับ
0868918467ค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์ที่แบบโทรมาสั่งก็ได้
เบอร์ของสาขาหนึ่งค่ะ
ครับก็คือสาขานี้แหละ
ใช่
อาหารเหมือนกันไหมฮะสองสาขา
เหมือนกันค่ะเพราะว่าของพี่โยเอาอาหารจากที่นี่ไปเพื่อว่ารสชาติจะได้คงเดิมเหมือนกันทุกอย่าง
ที่นี่ถือว่าเป็นครัวหลัก
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นครัวหลักอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับอาหารที่นี่มีทั้งหมดกี่ชนิดทุกวันครับ
30กว่าอย่างค่ะ
30 กว่าอย่าง
ใช่ค่ะ
ทุกวันเหมือนกันไหมหรือมีบางวันมีพิเศษ
เหมือนกันทุกวันค่ะไม่มีค่ะ
ทุกวัน30 ก็เยอะแล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับแต่ที่ยังคงไว้และถือว่าวันนี้เป็นทีเด็ดเป็นพระเอกนางเอกของวันนี้เลยคือ หมูเค็มและหมูหวาน
ใช่ค่ะ
สูตรหมูเค็มหมูหวานนี่ ครั้งแรกตัวพี่ปังได้ทานตอนเด็กๆไหมฮะ
ก็อร่อยถือว่าใช้ได้ค่ะคุณป้าเขาช่วยสอนมาอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ร้านปัทวีดั้งเดิมค่ะ
ครับกว่าจะทำให้หมูเค็มที่ดูแบบชิ้นอย่างนี้ให้นิ่มมากทำไงเนี่ย
อ๋อต้องทอดไฟแรงๆก่อนค่ะ
นี่เคล็ดลับอยู่ทอดไฟแหละ
มันต้องมีจังหวะการคนน่ะ บางคนเอาไปทำมันก็ทำไม่ได้ค่ะ
นิ่มมากครับไม่เคี้ยวอย่างนี้ไม่ได้อ่ะ
จ้ะ ยิ่งทานกับข้าวเหนียวยิ่งอร่อย
ครับ อันนี้เนี่ยนะครับวันหนึ่งทำกี่กิโล
ประมาณเกือบ100 โล
100 โล หมดทุกวัน
ค่ะ
หมดทุกวันจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ตอนนี้หมูก็แพงแต่ยังไม่ขึ้นราคานะ
ใช่ ไม่ขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะช่วยกันไปก่อน เนาะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็น signature
ใช่ค่ะ
หมูเค็มหรือหมูหวานอันไหนขายดีกว่ากันครับ
ทั้งคู่เลยค่ะ แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าอาหารที่ร้านเราไม่ได้ซื้อน้ำมันพืชทำนะคะเราเอาจากหมูที่เราทอดเนี่ยมาผัดเป็นกับข้าว
น้ำมันหมูจริงๆ
ใช่ค่ะ
ครับต้องถือว่าพี่ปังเนี่ยเป็นเชฟ
ใช่
รักษาไว้แล้วก็ทำได้ดีมากๆอาหารที่ส่วนตัวพี่ปังชอบที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ ไข่เค็มหมูสับหรือไข่ระเบิดต้องทานพร้อมไข่ด้วยนะ
มี ต้องทานพร้อมไข่ด้วยนะอันนี้ไข่เนี่ยขอประทานโทษคุณผู้ชมเต็มฟองนะฮะ
ใช่ ไข่คัดมาใช่ครับเต็มฟอง
เต็มฟองนะฮะนี่ฮะไม่ใช่มาโปะแค่หน้านะครับดูนะครับ
ใช่ครับ ไข่เต็มใบ
นี่ ดูไข่เต็มใบนะอันเนี้ย
ค่ะ
ชิ้นละ30 บาท
แล้วทานกับน้ำพริกซีฟู้ดจะอร่อยมาก
นะครับ ต้องทานกับน้ำพริกซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละ
น้ำจิ้มเนี่ยค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อันนี้กับอันนี้ต่างกันไหมฮะ
อันนั้นเป็นพริกน้ำปลาค่ะ
แต่ขอโทษดูพริกน้ำปลาที่ให้เราทานฟรีนะสั่งข้าวเปล่ามาแล้วโทษทีนะขอโทษดู อันนี้นี่
ที่ร้านจะใส่มะนาวลงไปด้วย
มาที่ร้านเป็นแบบนี้เลยนะเปลี่ยนทุกวันสะอาดทุกวันแล้วจะบอกว่าดูผักของที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทุกร้านมาอะไรอย่างเงี้ยนี่คุณจะได้ผักแบบนี้แตงแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแค่60 บาทเอง
สะอาดมากอ่ะลองสักนิดหนึ่งนะครับ
มันจะนัวมากเลยค่ะ
อร่อยมาก
เป็นเหมือนพริกไทยกระเทียม แล้วก็มีกระเทียมโรยนิดนึง ค่ะ
อันนี้นี่
น้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือ นะ อันนี้ก็ลงมือเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยจริง
ค่ะ เพราะมันใหม่สดทุกวันเลย
อร่อยแบบเป็นรสชาติดั้งเดิมอ่ะ
อาหารไทย
แหมโอ้โห ผมไปเจอร้านนี้นี่ ถือว่าแบบเจอขุมทรัพย์เลยเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมให้ไทยนิยมชมอร่อยวันนี้ไม่อยากให้คุณพลาดสายข้าวแกงต้องข้าวแกงแม่อ้อน
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัย
บพิตรพิมุขค่ะ
ครับตรงข้ามกันเด๊ะๆเลย
ใช่ค่ะตรงข้ามเลยค่ะมาง่ายค่ะ
ครับผม ครับ
สะดวกสบาย
ครับ จริงๆวันนี้นะครับจะเป็นเคสหนึ่งที่มีแต่ผมคนเดียวผมอยู่ที่ถนนจักรวรรดิครับร้านอร่อยเยอะมากแม้กระทั่งสตรีทฟู้ดตัวจริงอย่างที่อยู่ข้างๆผมเราเจอเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อโอนะพี่
คุณโอรถเข็นนี้พร้อมกับข้าวเหนียวหน้าต่างๆเปิดมานานยังครับ
32 ปีอะพี่
อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วพี่โอ
มา5-6 ปีแล้วอะ
คุณโอสูตรได้มายังไง
ของคุณแม่
คุณแม่คุณโอเลย
ใช่
นะครับสอนเรามาตั้งแต่อายุ
เขาสอนเรามาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
คือเกิดมาก็อยู่กับข้าวเหนียวแล้วอะนะครับ
ใช่ใช่พี่
ข้าวเหนียวที่นี่แปลกด้วยนะมีข้าวเหนียวมูนธรรมดาและมีข้าวเหนียวที่มีธัญพืช
ใช่เพิ่งมาเริ่มทำเมื่อ5
ผมก็ไม่เคย
ปีที่แล้วเองพี่เพราะว่าคนเริ่มรักสุขภาพ
อันนี้ไม่เคยเห็นน่าทานมาก
อร่อยด้วย
ของ คุณโอมีกี่หน้าครับทำยังหน้าอะไรบ้าง
มี มันมีสังขยาหน้าปลาหน้ากอย
นี่หน้าสังขยา หน้าปลาหน้ากลอยหน้ากลอยก็หาทานยากนะ
แล้วก็หน้ากุ้ง ใช่
ออกมาอย่างเห็นได้ชัดอันนี้หน้า
ปลาแห้ง
ปลาแห้งนะนี่หน้าปลาแห้งอันนี้หน้า
สังขยา
สังขยาอันนี้หน้ากลอยเนี่ยฮอตฮอตดังๆนี่ผมว่าอยู่ไม่น่าถึง3
หน้ากอยพี่
โมงมั้งเคยหมดเร็วที่สุดกี่โมง
เที่ยงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งหมดทำได้อย่างนี้ประมาณกี่ห่อ
มันขายวันละ100ห่อเองอะพี่
ขายวันละแค่100ห่อนะครับเพราะนั้นถ้าบอกว่าปิด3 โมงอย่าเชื่อบางทีคุณมาเที่ยงครึ่งก็หมดแล้วขายอังคารถึงเสาร์เท่านั้นนะอาทิตย์หนึ่งขาย5 วันนะหยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ตั้งแต่เวลา
ใช่
11 โมงจนหมดบางทีหมดเร็วมากบ่ายโมงก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นมาเร็วนิดหนึ่งนี่คืออีกหนึ่งขุมทรัพย์ที่เรามีโอกาสได้ไปเจอข้าวเหนียวมูลคุณโอครับผมขอบคุณครับ
ถึง จนหมด อ่า